สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับโจดีครับซ้ำอำเภอลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็ซึ่งมาสอบถามผลผลิตนะครับ จากคุณพ่อผู้ช่วยเอี่ยมนะครับว่าใส่9979กับ9950แล้วเป็นจังใดนะครับอ่ะก่อนอื่นก็ขอสวัสดีกันก่อนนะครับสวัสดีครับพ่อครับเชิญพ่อแนะนำตัวนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ เอาผม เยี่ยมครับ เยี่ยมของห่วงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่10
ครับ โอเคนะครับคุณพ่อได้เอา9950มาใส่จากหุ้งครับ
เอา9950นี่มาลองเบิ่งซ่องถุง
แล้ว9979เด้
9979ก็ซ่องถุง
เป็นจังไดครับผลผลิตอ่ะ
เอาก็ว่ามันดีนะล่ะ9950เนี่ยยิงมากหลาย
ครับ เพราะว่ามื้อนี้ซี่กันไปสดๆร้อนๆนะครับซี่กันไปมื้อเช้านี้นะครับก็ได้มาวัดเบิ่งเปอร์เซ็นต์กระเทาะนะครับว่า9950เป็นจังได9979เป็นจังไดแล้วก็มีพันธุ์อื่นอีกทุ่งนึงแม่นบ่ครับคุณพ่อที่เอามาปลูกนำนะครับ
พันอื่นปนอยู่ทุ่งหนึ่ง
ก็คือ9950นี้ที่ได้เปอร์เซ็นต์กระเทาะประมาณ9ขีด ครึ่งแม่นบ่ครับคุณพ่อ
ครับ
ประมาณ9 ขีดครึ่งก็คือ
ครับ แต่พันธุ์อื่นนี่มันได้8 ขีดหนึ่ง
พันธุ์อื่นได้8ขีดนะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องดำแดงเนาะนะครับจากที่เบิ่ง
มันเป็นเจ้าดำ
ครับที่เบิ่งอยู่เพราะว่าของคุณพ่อเอี่ยมผมต้องบอกก่อนว่า พื้นที่ของคุณพ่อนี้ปลูกอยู่บนพื้นที่สูงแดงนะครับก็คืออยู่บ้านน้ำมันบวกกับอากาศเย็นแดงนะครับแต่พันธุ์ของดีครับก็บ่ค่อยมีปัญหาบ่มีปัญหา
บ่มีปัญหา
นะครับ
ล้มลงก็ยังเอายังแก้เปียกออกมาก็ยังใช้ได้อยู่เว้ย
นะครับบ่มีปัญหานะครับฝักกันใหญ่
แต่พันธุ์อื่นนี่มันขึ้นหลาขึ้นเน่าเลยนะ
ครับ ทางดีครับ9950แล้วก็9979เนาะคุณพ่อก็คือพ่อเอาไปซี่รวมกันเนาะวันนี้เนาะครับเนาะ
แต่ ที่รวมกัน
ได้เท่าไหร่ก็ได้จะข้างเหรอครับคุณพ่อ
เป็น1,330กว่าถัง
1,330นะครับถ้าตีเป็นน้ำหนักก็ประมาณ19 ตันนิดๆนะครับ19 ตันกว่าๆนะครับก็ถือว่าออกมาดีได้ไล่กว่าปีไก่นี่มั้งพ่อ
ได้กว่าปีไก่น้อยนึง
ได้ไล่กว่าปีไก่นี่น้อยนึงนะครับ
เพราะปีไก่นี่มันแรงดีครับหมดนะ
ครับปีไก่นี่มันแรงแต่ว่าปีนี้ฟ้าดีฝนดีนะครับฝนทรงดี
คนอยู่ของกูมันตกดี
ฝักกระไง
ปักไง
ประทับใจบ่ครับ
สม่ำเสมอ ประทับใจบ่ประทับใจก็เอาเบิดให้นะปีหน้านะ
<laughs> เห็นบ่ครับดีครับ9979 9950เยี่ยมครับ
เยี่ยมเยี่ยม ให้ส่งเยี่ยมเสมอ